วัสดีทุกคนด้วยนะครับผมช่อง AHLEXTH นะครับอยู่ในเกม Zone four Thailand เช่นเคยครับผมทุกคน ก็คลิปนี้เป็นการอำลากิจกรรมตกปลานะครับผมก็คือเอามาแลกของเนาะในเดือนนี้ก็หมดเขตวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเดือนหน้าก็เดี๋ยวเรามาอำลากันนะครับผมก่อนที่จะอัปเดตเซิร์ฟแล้วก็ลบปลาฉลามอันนี้ออกไปนะก็ผมมีอยู่ยี่สิบแปดตัวนะหาซื้อมาตัวละ เจ็ดร้อย เค นะทุกคนก็หายากพอสมควรนะนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาซื้อกล่องสุ่มเงิน44ล้านครับทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้ สี่สิบสี่ล้านกับเขาบ้างไหม แต่เท่าแต่เท่าที่ดูยังไม่มีคนได้เลยนะ คลิปนี้กี่กล่องวะ สิบ มี ยี่สิบหก อันก็ สิบสาม ใช่ไหม ไอ้ยี่สิบแปดดิ ได้ สิบสี่ กล่องนะครับผม ทั้งหมด สิบสี่ กล่อง แล้วก็ใช้ยางอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ อัน ฉลามประกายแสงครับ ฉลามสีลุ้งนะครับ ยี่สิบแปด ตัว แล้วก็เงินอีก สองแสนแปดหมื่น นะ สิบสี่ กล่อง มาดูกันทุกคน ว่าเราจะได้ สี่สิบสี่ ล้านกับเขาบ้างไหมนะครับถ้าไม่ได้ สี่สิบสี่ ล้านนะครับ สี่ล้านมาก็คุ้มแล้วนะ มันจะมี สี่สิบสี่ ล้านเนี่ย แล้วก็ สี่ล้านสี่เนาะ สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท แล้วก็ สี่ บาทนะครับ ไม่เอาอะของบิ๊ก ผมว่ายากกว่าที่จะได้ สี่สิบสี่ ล้านนะ อ่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยแล้วกันนะทุกคน ไป สิบสี่ อันครับ อันแรก สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทครับ อันที่สอง อื้อหือสร้อย อันนี้ไม่มีราคาครับ ไป ไม่ได้บิ๊กด้วย สิบแปด เค อุ้ยทำไมเซิร์ฟมันแหลกอย่างวะเนี่ย คนตกปลาเยอะมากนะครับทุกคน อ่ะสำหรับใครที่ถามนะว่ามีกี่ town เนาะ ก็อ่า พี วี พี เนี่ยมีแค่หนึ่งฟรีหนึ่งอันเดียวนะครับ แล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์นะครับ แล้วก็ free zone มีสองอันนะตามเวลาเหมือนเดิมครับ แล้วก็ village มีทั้งหมดหกเซิร์ฟนะครับหก village เอ้ยห้า village นะครับ โซนหกมีห้า village นะครับ China มีแค่มีแค่สาม China นะ มีสามเซิร์ฟนะครับผมตามนี้เลย โอเค เปิดต่อครับ โอ้โห สิบสี่ กล่องมันจะบ่ได้เลยบ่ สี่สิบสี่ บาท โอ้ เอามาทำไมวะเนี่ย สี่ล้านขึ้นไป โอ้ ไม่ใช่แล้ว โอ้ สี่สิบสี่ บาท ไป สี่พัน ไป สี่บาท ไอ้เหี้ย what the fuck ขอโทษขออภัยในคำหยาบครับผมทุกคนโอ้โห ล่วงหน้าเลยครับ ผิดพลาดประการใด ขอย้ายเท้าแป๊บหนึ่ง ชิบหายเลยครับ แบบนี้ชิบหายเลย ชิบหายเลย เหลือห้ากล่องสุดท้ายครับทุกคน อ่ะสำหรับใครนะที่ถามเข้ามานะว่าอยากได้ อ่า ผสมเก่านะ ผมเก็บครบแล้วนะทุกคน เดี๋ยว inbox มาเลยนะ ใครอยากได้สนใจนะ เดี๋ยวผมทำคลิปก่อนแล้วผมจะปล่อยนะครับ ใครสนใจนะ เป็น legend นะ ไม่ใช่ระดับ rare นะครับผมยัดลูกแก้วบวกสิบ สองสีทั้งหมดเลยนะ ผมก็บวกเป็นสิบ บวกสิบ อ่า ขาวฟ้านะครับ หน้าก็ขาวฟ้าบวกสิบเนาะ ถุงมือรองเท้าก็เป็นขาวส้มบวกสิบนะครับ เสื้อกางเกงก็เป็นขาวชมพู แล้วก็ประดับขาวชมพูครับ แหวนขาวส้ม อ่า ส่วนหลังขาวชมพูครับ ประมาณนี้นะ ใครสนใจ inbox มาเลย ห้ากล่องสุดท้ายครับทุกคน เอาใจช่วย สาม สอง หนึ่ง ไป สี่หมื่นสี่ครับ อื้อหือ ชิบหาย <laughs> จะคุ้มไหมเนี่ย ยี่สิบแปด ตัว ตัวละ เจ็ดร้อยเค นะ คูณ คูณดูเลยทุกคน สิบ ตัวก็ เจ็ด ล้านแล้วอ่ะ ยี่สิบ ตัวก็ สิบสี่ ล้านนะครับ ห้า ล้าน ห้าล้านสี่ อีก แปด ตัวก็ ห้าล้านสี่ สิบสี่ ล้าน สิบเก้า ล้าน สิบเก้า ล้านสี่แสนนะทุกคน ลงทุนไปทั้งหมด สิบเก้า ล้านสี่แสน ยางอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ยางอันละ สามพัน นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ อันใช่ไหม สามหมื่น อ่า ยางตีไปประมาณ สามหมื่น นะ แล้วก็เงินอีก สองแสนแปด นะครับ รวมๆก็ ยี่สิบ ล้านเลยนะ ลงทุนไปนะครับทุกคน ยี่สิบ ล้านก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ อืม ไม่คุ้มเลยครับ ดีแล้วที่ทุกคนไม่ซื้อมาสุ่มกันนะ อันนี้ทำให้ดูแล้วกันนะ โอ้ กากจริง เลทเชี่ยจริงครับทุกคน โอ้ ปลาฉลามก็ตกได้ยากแล้วนะ มาเปิดกล่องสุ่มอันนี้คือ เออ เชี่ยมาก ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย กูทำไปทำไมเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบบาท หายวับไปกับตา โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวคงเอาไข่มาเปิดเล่นดีกว่าไหม ในโกดังมีอยู่นะ เอามาเคลียร์หน่อยแล้วกัน เออ ผมมีสว่านขุดลูกแก้วอยู่นะทุกคน ใครอยากดูนะ ขุดลูกแก้วบวกยี่สิบ แลกเปลี่ยนได้ด้วยนะ ถ้าขุดได้อะ แต่สว่านขายไม่ได้นะ เอาไปแลกนะครับ เอาขยะดันไปแลกเอานะที่ เอ็น พี ซี มิเชล ชไนเดอร์ นะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มไข่เล่นๆนะครับ คลิปสั้นไป ไม่ ไม่ไหว ไม่ไหว คลิปนี้ลงทุนไปไม่ได้เลยเลยครับ อืม บวกสาม บวกเจ็ด บ็อกซิ่งครับผม สนใจนะครับผม inbox มาเลยสำหรับผสมเก่านะ ราคาไม่แรงแน่นอนนะครับผมเซิร์ฟนี้ โอเค สมัยเอกนี่น่าจะตกใบละประมาณหมื่นกว่าบาทนะ หมื่นสาม หมื่นสี่อะไรเงี้ยนะครับ หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นสี่นะ สมัยเอก โอเค เกลือทั้งนั้นครับ ถ้าใครอยากดูคลิปสุ่มไข่นะครับผมก็คอมเมนต์มาได้เลย ผมจัดให้แน่นอนครับ เศษชิ้นส่วน เออ โยกตู้ใครอยากดูโยก มีใครอยากดูโยกตู้เซิร์ฟนี้ไหมทุกคน โยกตู้อ่ะ อยู่ไชน่านะครับ มีใครอยากดูไหม สนใจไหม คอมเมนต์มาหน่อย โอเค หมดไม่ได้อะไรเลย นี่นะครับผมโยกตู้ตรงนี้เลยนะครับ เดโก้แมชชีนนะครับ มีใครอยากดูไหม ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้นะครับ ลงทะเบียนเหรียญไม่มีเหรอ ผมว่าผมมีอยู่นะ หรือว่าผมเอาไปลบทิ้งหมดแล้ววะ น่าจะเอาไปลบทิ้งแล้วมั้งนะครับ เพราะว่าคลังเต็มนะครับ เออใช่จริงเอาไปลบทิ้งหมดแล้วครับเนี่ยโอ้โหครั้งหนึ่งจากอะไรวะเนี่ย จะได้รับไอเทมเพิ่มไหมสำเร็จเมื่อสำเร็จอันนี้ระดับ high เสียเงินแสนห้าเลยเหรอ เสียเยอะจังวะ ล้มเหลวไอเทมถูกทำลาย ล้มเหลวไอเทมถูกทำลายมันต้องใช้ไอ้ไอ้นี่ด้วยนะทุกคน ไม่สามารถอัปเกรดระดับ legend อ๋อมันต้องเป็น ระดับอะไรวะห้ามเกิน rare ใช่ไหมอู้ใช้ตังค์หนึ่ง เอ็ม เลยเหรอ สาม เอ็ม นะดูนะตังค์จะลดเท่าไหร่ เรียบร้อย ตังค์ลดไปประมาณห้าแสนนะไม่ถึงหนึ่ง เอ็ม นะทุกคน ลดประมาณห้าแสนครับ เนี่ยเรามีเหรียญ rare อยู่ ครั้งละห้าแสนเลยอ่ะเดี๋ยวทดลองให้ดูคร่าวๆนะ เรียบร้อยคลิปหน้า request กันเข้ามาแล้วกันนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมลองจัดตู้อันนี้นะครับ ติดยากมากครับ legend ใส่ไม่ได้นะแต่ใส่ได้แต่แบบ medium นะครับ high unique rare นะครับใส่ได้แค่สี่อันนี้นะครับ นอกนั้นใส่ไม่ได้เนาะประมาณนี้ครับทุกคน ใครอยากดูโยกตู้เซิร์ฟนี้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมสำหรับโยกตู้เดโก้แมชชีนเนาะเปลืองตังค์อยู่เหมือนกันนะเนี่ยแป๊บเดียวเงิน สาม สี่ เอ็ม กูหายหมดแล้ว อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับปลาฉลามประกายแสงปลาฉลามสีลุ้งนั่นเองนะทุกคนก็แลกกล่องมาสิบสี่กล่องเงินสุ่มเงิน44ล้านไม่ได้อะไรเลยครับ <laughs> ชิบหายมากโอเคทุกคนมีประมาณนี้แล้วกันนะผมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้มีประมาณนี้เนาะก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกเกี่ยวกับ Zone four Thailand คอมเมนต์มาเลยนะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะอ่าไม่ใช่ดิเซตนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเนาะเป็นระดับ legend ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วแหละนะผสมเก่าแต่เป็นระดับ rare ของเช่าด้วยนะแต่อันนี้เป็นถาวรเลย legend รีวิวเสร็จเดี๋ยวผมจะปล่อยนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมโอเค ประมาณนี้เช่นเคยครับผมทุกคนต้องลาทุกคนทุกท่านไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว